หลายๆคนนะคะอาจจะฝันค่ะว่าอยากเปิดคาเฟ่ มีร้านคาเฟ่เล็กๆเป็นของตัวเองบรรยากาศดีๆ มีคนนั่งจิบกาแฟชิลๆนะคะ เหมือนใน Pinterest หรือเหมือนในหนัง แต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่ามันไม่ได้ยากเช่นกัน วันนี้นะคะเราก็จะมาชวนคุยกันว่าสิ่งที่คนส่วนใหญ่ลืมคิดก่อนเปิดร้านคาเฟ่มีอะไรกันบ้าง ทำไมการเปิดร้านคาเฟ่เนี่ยถึงไม่ง่ายอย่างที่เราคิด ตอนเปิดร้านตอนแรกนะคะ หรือก่อนที่จะเปิดร้านเนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะถามตัวเองว่า
จะขายเมนูอะไรดีนะจะขายกาแฟอะไรดี ใช้เครื่องกาแฟอะไรดี จะทำเมนูยังไงให้น่าสนใจ จะตกแต่งร้านยังไงดี
เพราะสิ่งพวกนี้คือ passion นะคะ มันทำให้เรามีอารมณ์ร่วม คนเลยคิดอย่างนั้นซะส่วนใหญ่ค่ะ แล้วคนส่วนใหญ่เช่นกันค่ะ ก็ลืมคิดเลยค่ะว่าสิ่งสำคัญที่เราจะต้องจำเอาไว้คือเราจะทำยังไงให้ร้านของเรานะคะ อยู่รอดได้ในระยะยาวค่ะ ธุรกิจคาเฟ่นะคะ เป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันสูงมากค่ะ เปิดก็เยอะมากนะคะ แต่ปิดเยอะกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้อง create คาเฟ่ต้องมีอะไรที่มากกว่าความสวยค่ะ แล้วเราก็จะมาดูกันนะคะว่าอะไรเป็นกับดักที่คนส่วนใหญ่เจอตอนเปิดร้านคาเฟ่ค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ ก็คือการคำนวณจุดคุ้มทุนนะคะ หรือ break even point นั่นเอง สิ่งนี้เราต้องทำให้แม่นตั้งแต่แรกเลยค่ะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยลงทุนไปแล้วเราถึงค่อยมาคำนวณจุดคุ้มทุน ซึ่งนั่นนะคะ
ผิดแน่นอนครับผิดตั้งแต่แรกเลยแอดแอดเลย
แล้วก็การทำเนี่ยเราควรจะต้องคิดตั้งแต่แรกก่อนที่จะลงทุนเนาะว่า 1. การลงทุนครั้งแรกเท่าไหร่ ค่าเช่าต่อเดือนเท่าไหร่ แล้วก็ขายได้กี่แก้วถึงจะครอบคลุมค่าเช่านะคะ หรือค่าพนักงาน แล้วถ้าเกิดวันนึงฝนตกขึ้นมาเนี่ยขายไม่ได้เลยเนี่ยเราจะอยู่รอดไปสักอีกกี่เดือนค่ะ หรืออาจจะเกิดภัยพิบัติหรือโควิดขึ้นมาอีกเนี่ยเราจะอยู่รอดไปอีกกี่เดือนค่ะ ร้านกาแฟบางร้านนะคะ ต้องขายตั้งแต่ 6 เดือนถึง 2 ปีเลยกว่าจะคืนทุน ซึ่งถ้าไม่มีเงินทุนสำรองนะคะ ธุรกิจนี้ก็อาจจะเสี่ยงมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นการบริหาร cash flow เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยค่ะ จริงๆแล้วเราอาจจะต้องทำให้ได้มากกว่า break even point ด้วยซ้ำต่อเดือนเนาะเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้หล่อเลี้ยงธุรกิจเราได้ยาวๆค่ะ แล้วก็2นะคะ ค่าใช้จ่ายแฝงค่ะที่คุณไม่เคยนึกถึงเลย หลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าค่าใช้จ่ายในคาเฟ่ก็คือค่าเช่าค่าพนักงานค่าต้นทุนวัตถุดิบค่ากาแฟใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกเพียบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าไฟค่ะ ค่าไฟเนี่ยก็เยอะกว่าที่คุณคิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าไฟของเครื่องชงกาแฟเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ2เนี่ยค่ะก็จะเป็นค่าเครื่องซ่อมกาแฟค่ะ อันนี้สามารถเป็นได้ถึงหมื่น 20,000 30,000เลยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราอาจจะต้องมีการ maintenance ต่อเดือนหรือ maintenance ครึ่งปีปีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็3นะคะ ค่าโปรโมทร้านคาเฟ่ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าไม่มีอาจจะทำให้ร้านเราเนี่ยไม่มีคนมาเลยนะคะ และสุดท้ายค่ะ ค่าใบอนุญาตค่ะ ค่าใบอนุญาตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่า food license ค่าคนสัมผัสอาหารใบอนุญาตต่างๆนะคะ แม้กระทั่งภาษีป้าย แล้วก็ VAT แล้วก็ภาษี สรรพสามิตค่ะในกรณีที่คุณเนี่ยขายแอลกอฮอล์เป็นต้นค่ะ แล้วก็ 3 นะคะ คนเยอะเนี่ยไม่ได้แปลว่ากำไรเยอะค่ะ บางทีบางร้านเนี่ยคนเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่ากำไรจึ้งเดียวอาจจะเป็นเพราะ
คนมานั่งร้านคาเฟ่นาน แต่ว่าสั่งแก้วเดียว หรืออาจจะเป็นเพราะค่าใช้จ่ายในการส่ง Delivery GP ที่มันสูงมากๆ ค่า packaging ที่มันเกิดขึ้นนะคะ
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราต้องแก้โดยการคิดต้นทุนดีๆตั้งแต่ทีแรกค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราขายแบบกลับบ้านหรือ Delivery เนี่ยมันจะมีค่า Packaging เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ มีค่า GP เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ ในกรณีที่เราเนี่ย co กับแอปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Line Man หรือว่า Grab นะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ถ้าเราเนี่ยอยากจะให้ลูกค้านั่งนานๆ แต่เรายังได้กำไรเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องควรจะบวกค่าที่เขาใช้น้ำใช้ไฟ หรือค่าการเสียโอกาสที่จะเกิดขึ้นในกรณีที่คุณเนี่ยจะขายต่อโต๊ะได้เพิ่มขึ้นอีกค่ะ แล้วก็วิธีแก้อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือการที่คุณเนี่ยหาสินค้าพรีเมียมมาขายเพิ่มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขายเมล็ดกาแฟ ขายกาแฟ cold brew แล้วก็ขายพวกสินค้าที่ผลิตโดยคาเฟ่ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดสบู่แก้วน้ำอะไรอย่างนี้ค่ะเป็นต้น ข้อ 4 นะคะ อย่าคิดว่าทำคาเฟ่แล้วจะขายแค่กาแฟอย่างเดียวค่ะ เราก็ควรจะต้องมี multi revenue stream ค่ะ เหมือนธุรกิจอื่นๆเลยเนาะ อาจจะเป็นการที่เราเนี่ยปล่อยให้เช่าทำเวิร์กช็อปหรือปล่อยให้คนมาถ่ายรูปนะคะ หรืออาจจะเป็นทำสินค้าของเราเหมือนที่บอกไปข้างต้นนะคะ อย่างเช่นทำแบบว่า drip bag การทำเมล็ดกาแฟ การทำ cold brew นั่นเองค่ะ คาเฟ่เนี่ยเทรนด์ต่างๆเนี่ยมันมาไวไปไวเหมือนแฟชั่นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีจุดเด่นที่ชัดเจนค่ะ ถ้าไม่มีเนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยหายไปจากตลาดอย่างรวดเร็วเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องมาสร้างจุดขายให้ชัดเจนค่ะ ลองดูว่า main หรือ core value ของคาเฟ่เราคืออะไร อย่างเช่น Starbucks เนี่ยคือการทำบ้านหลังที่ 3 หรือ community นั่นเองนะคะ ส่วน Blue Bottle Coffee นะคะก็คือเน้นคาเฟ่ที่เป็น specialty นั่นเองค่ะ หรือว่านะคะถ้าเราจะทำคาเฟ่ที่มีโซนแบบทำงานเหมือน Starbucks เนี้ยค่ะ เราควรจะต้องดูเนอะว่าเราจะคำนวณต้นทุนต่อแก้วยังไง ให้การที่คนหนึ่งมากินแล้วนั่งนานเนี่ยมัน cover จุดนั้นด้วยนะคะ ก็สุดท้ายแล้วนะคะ ร้านนะคะต้องมี storytelling ที่ชัดเจน อย่างเช่นการที่เราเนี่ยมีวัตถุดิบพิเศษ หรือวัตถุดิบที่รักสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะทำให้คนเนี่ยอยากจะซื้อของเราอยากอุดหนุนของเรามากขึ้นค่ะ สรุปค่ะ 5 สิ่งที่คนมักจะลืมก่อนเปิดร้านคาเฟ่เลยนะคะ ก็คือ 1 ค่ะ คิดคำนวณจุดคุ้มต้นคุ้มทุนให้แม่นนะคะ หรือ break even point นั่นเอง เราควรจะรู้ตั้งแต่แรกเลยว่าเมื่อไหร่เราถึงจะคืนทุนค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ควรจะเตรียมเงินหรือ cash flow เอาไว้นะคะสำหรับจ่ายค่าใช้จ่ายแฝงต่างๆ หรือเอาไว้จ่ายค่าใช้จ่ายในช่วงที่เกิดสถานการณ์ต่างๆ ขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโควิด ฝนตกสถานการณ์ไม่ดี คนไม่มาซื้อเป็นต้นค่ะ แล้วก็ 3 นะคะ คนเยอะไม่ได้แปลว่ากำไรจะดีเสมอไปค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องคำนวณค่ะว่าการขายได้เยอะนั้นอ่ะมันคุ้มต้นคุ้มทุนไหมนะคะ แล้วก็ 4 ค่ะ อย่าพึ่งแต่กาแฟอย่างเดียวนะคะ คาเฟ่เนี่ยควรจะต้องมี multi revenue stream ค่ะ เหมือนมนุษย์นั่นเอง มนุษย์ก็ต้องมีรายได้เสริมเนาะ แล้วก็มีรายได้หลัก แล้วก็สุดท้ายเลยค่ะ ก็คือจุดขายค่ะ การที่เราไม่มีจุดขายเนี่ยทำให้ร้านเราเนี่ยอยู่ไม่นานแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นฝาก 5 ข้อนี้ไว้นะคะ ให้ทุกคนที่กำลังจะอยากเปิดร้านคาเฟ่ได้คิดเอาไว้นะคะ ว่าเราจะวางแผนกันยังไงได้บ้าง การเปิดร้านคาเฟ่เนี่ยมันไม่ได้ยากเลยค่ะ แต่ทำให้รอดนานๆนั้นนะคะ ยากกว่า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ หรือคลิปประเภทนี้เกี่ยวกับคาเฟ่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ถ้าอยากให้แพรวทำคอนเทนต์อะไรที่เกี่ยวกับคาเฟ่หรือโรงแรมอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ บ๊ายบาย โอ้ แป๊บนึงค่ะ มีสิ่งหนึ่งมาแจกค่ะ สำหรับใครที่จะเปิดร้านคาเฟ่นะคะ แพรวมี feasibility ของคาเฟ่มาฝากทุกๆคนค่ะ ถ้าใครอยากได้เนี่ยก็แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ @rinlita rinlita ค่ะ บ๊ายบาย